เอาไหม
มากินข้าวกินน้ำเด้อ
มา
โอ้ยเสียงเพราะจังเลยลูกใครเนี่ย
เอาอีก
อื
อืม
มเสียงหวานจังเลยค่ะเตี๋ย เออ เอาไหม เอ้
อืม
ยเสียงเพราะจังเลยกินข้าวกินน้ำ มากินข้าวกินน้ำเด้อ พูดให้มันเพราะๆหน่อยลูกเสียงยาวๆด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย
มาอีก มาอีก
มากินข้าว
มา อืม
เออ มากินข้าว
อืม เอาไหม เอาไหม มาอีก อืม
มากินข้าวกินน้ำเด้อ งวดนี้บอกหวยแม่ให้มันตรงๆนะลูก ไปซื้ออาหารให้กิน เอาเอี้ยงมากินข้าวกินน้ำเด้อ
มาอีกมาไหมมาไหม มา
เอ้ยเสียงยาวมาก
เอาอีกเอาอีก
เอ
อืม
อมากินข้าวกินน้ำเด้อ อืม มากินข้าวกินน้ำเด้ออิ่มแล้ว <laughs> สวัสดีนะคะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะตอนนี้เล่นกับนกเอี้ยง เอี้ยงจะไปไหนลูกมาก่อนมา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  มาก่อนเร็วมามามา เอาเรียกเพื่อนๆกินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อนมาแล้วมาแล้ว เอาเรียกก่อนกินข้าวกินน้ำก่อนกินข้าวกินน้ำก่อนเร็ว มากินข้าวกินน้ำ อืม
เอาอีกเอาอีก
อืม มา มาไหม เอี้ยง มากินข้าวกินน้ำเด้อ
อืมอืม อืม
ไปจิกตาทำไมล่ะลูก บอกไหม อ่ะพูดก่อนพูดก่อนเร็ว เอี้ยง นี่นี่ข้าวนี่ข้าวลูกนี่ข้าว มากินข้าวกินน้ำเด้อ บอกไหมมากินข้าวกินน้ำ ไปแล้วขี้ข้าน
ไปใช่
เอียงมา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 ลูกมา มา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 
มา
มากินข้าวกินน้ำเด้อเอาพูดใหม่ พูดใหม่ห่วย ห่วย นี่ข้าวนี่น้ำอ่ะเรียกเพื่อนๆกินข้าว มากินข้าวกินน้ำ บอกไหม บอกไหม นะ เอากินขนุนก็ได้ลูกกินขนุนก็ได้ ขนุนหมดแล้ว
เขาบุกเดียวกับเว้ย ต้องแรง
มากินข้าวกินน้ำ เด้อไปใส่ละลูก มากินข้าวกินน้ำ พูดใหม่ พูดใหม่ บอกไม่เร็วบอกไม่เร็ว